กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกส
สวัสดีครับ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้นางณัฐนลีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสศิธรแพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการณ์เพื่อกำกับหน่วยตรวจภาคเอกชน เข้าประเมินสถานประกอบกิจการ ในการตรวจประเมินเพื่อขอการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับสมบูรณ์ขั้นตอนที่หนึ่ง ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตอาหารสัตว์ เวลา สิบนาฬิกาพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน สสค.ขอนแก่น ได้ดำเนินการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้ง กรณีนายจ้างประเภทขนส่งสินค้า เปลี่ยนแปลงสถานที่ปฏิบัติงานของลูกจ้าง พนักงานขับรถ สิบแปด ล้อจำนวน สิบ คน ไปปฏิบัติงานคลังสินค้าในจังหวัดอื่นเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยลูกจ้างไม่ยินยอมจำนวน สาม คน ผลการเจรจาลูกจ้างจำนวน สาม คนขอปฏิบัติงานสถานที่เดิมและตำแหน่งเดิม เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพ และมีภารกิจที่ต้องดูแลครอบครัว ผู้แทนนายจ้างรับข้อเสนอลูกจ้างไปพิจารณา และจะแจ้งให้ลูกจ้างทราบภายในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป ทั้งนี้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน ได้ชี้แจงข้อกฎหมายให้ทั้งสองฝ่ายทราบ และแนะนำให้ทั้งสองฝ่าย เจรจาร่วมกันบนพื้นฐานของแรงงานสัมพันธ์ที่ดี และหลักสุจริตใจ โดยทั้งสองฝ่ายได้ทราบและเข้าใจดีแล้ว มาต่อกันด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบบริษัทประกันภัยกันบ้างครับ นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานลงพื้นที่ตรวจสอบบริษัทประกันภัย ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อเฝ้าระวังกรณีธุรกิจประกันภัย ประสบปัญหาหรือมีการเลิกจ้างพนักงาน จากการลงพื้นที่พบว่าบริษัทประกันภัยได้ดำเนินกิจการตามปกติ พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงสิทธิ์ และแนะนำนายจ้างให้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน หากมีการเลิกจ้างหรือปิดกิจการ และจะได้ดำเนินการตรวจสอบบริษัทประกันภัยที่เหลืออีกต่อไป วันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมวันรัฐพิธีวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ โดยมีพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในฐานะพระองค์ทรงเป็น พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสมศักดิ์ จันตกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี วันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุจิตา วันดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นวิทยากรบรรยาย ในหัวข้อ สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในโครงการปัจฉิมนิเทศ ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพระธาตุขามแก่น วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง มีผู้เข้าร่วม สามร้อยสี่สิบ คน เวลา สิบสี่นาฬิกา กลุ่มลูกจ้าง จำนวน สิบ คนในสถานประกอบกิจการประเภท ผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้า ยื่นขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีค่าชดเชย เนื่องจากนายจ้างได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า และถูกเลิกจ้างซึ่งคำสั่งถึงที่สุดแล้ว ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจง ระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ลูกจ้างทราบแล้ว และในวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการรายงานติดตามผลการดำเนินการ ตามมาตรา หก และ หกทับหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานระดับภูมิภาค ผ่านระบบ เทเลคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นชั้นสอง ในรอบสัปดาห์นี้ ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้างลูกจ้าง ประเภทกิจการเร่งรัดหนี้สิน รักษาความปลอดภัย รับเหมาก่อสร้าง และอื่นๆ เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ประเภทกิจการ ร้านกาแฟ รักษาความปลอดภัย และจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม จำนวน ห้าราย ลูกจ้างรวม ห้า คน เกี่ยวกับค่าจ้างรวมเป็นเงินจำนวน แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ประเภทกิจการ ขนส่งสินค้าและขนถ่ายสินค้า จำนวน สอง ราย จ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้าง รวมเป็นเงิน สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท กสล.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ